มาเด้อมาเด้อ ตีนไก่เน้นๆสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มากินขนมจีนนำกัน กินข้าวปุ้นนำกันเนาะ ถาดยังไงสีเลยพี่น้อง มาลุยกันเลย เศร้ากันพี่น้องเลย น้ำยาก็เฮ็ดเองนะ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้อง กับหมักพริกกะเหรี่ยงลูกใหญ่ๆสีเลย อืม ซิมก่อน ตีนไก่เปื่อยๆตุ๋นเนาะ อืม อืม ได้ได้ได้ อืม ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเลย ผักเข้าไปอยู่ข้างล่างเนาะ อืมเศร้ากันพี่น้อง อืมผักผักสลัดนะพี่น้อง ผักสลัดหั่นฝอย ได้ก่อนเลือดน้ำพี่น้อง พริกกะเหรี่ยงลูกอวบๆใหญ่ จิ้มกับน้ำพริก กับกะปิเนาะ อืม อืม นัวนัวพี่น้องแซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อ ตีนไก่เน้นๆ ใส่กับหัวปีหั่น หั่นฝอยนำพี่น้องเอ้ย มันสิเข้ากันได้ดี กับข้าวปุ้นกับขนมจีน โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มามามา อืมแซ่บหลาย